จับมือแล้วไม่อยากปล่อยเลยเพราะเขาน่ารักอะ มันเป็นความรู้สึกน้อยใจอะพี่เราไม่สวยเหรอเราไม่ดีเหรอทำไมถึงเป็นแบบนี้ หลังจากวันที่พี่ป้านไม่ได้เลือกซีซีก็ต้องใช้ชีวิตดำเนินต่อไปค่ะ
เสียใจด้วยนะคะ คุณยังไม่พร้อมสำหรับเราค่ะ
ขอโทษนะครับ
วันนี้มาสัมภาษณ์งานอะไม่ดีเลยอะ ไม่ได้อะดิผิดหวังเซ็งที่สุดเลยอะ อุ๊ยขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรครับ ลองเคลียร์สิครับ นี่ของคุณ นี่ของผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอเอสเปรสโซ่เย็นแก้วหนึ่งฮะ
ร่วมสนุกกับกิจกรรม Clear 8 signs ผมสวยปังเต็ม 8 ท้าทุกสายตา เพื่อลุ้นเป็น 8 สาวผมสวยไร้รังแค ที่จะขึ้นบิลบอร์ดท้าทุกสายตาที่สยามเซ็นเตอร์ รายละเอียดเพิ่มเติม www.facebook.com/clearconnection